เอ่อ ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลย หมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะ ขยายหลอดเลือดให้ สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หามกันเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ ชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบสามแล้วค่ะ
หกสิบสาม เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กาญจนบุรีค่ะ
อ่า นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ค่ะ
ด้านหลังคุณป้า คุณป้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
ทำสวนค่ะ
ทำสวน ก็นะคะ วันนี้นะคะ คุณป้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากๆ แล้วก็โด่งดังมากๆนะคะ ที่ช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุน วูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากัน ปวดหัวนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกเสียงความประทับใจนะคะ ที่ลูกค้ามายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะ ว่าทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ แล้วนะคะ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ ก่อนทานค่ะ คุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
เออ ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเหวี่ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
อ่า แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าๆเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะเพราะว่า เพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ การทำงานเขาไม่ปกติ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อ ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลย หมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะ ขยายหลอดเลือดให้ สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย เซิร์ชหาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
อืม อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไง ลูกทำงานกัน ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว เค โอ ได้ยังไงคะ
ค้น ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ใน Google
อืม ค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ ไอ้ ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ย คือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมัน แต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแล
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วย ดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
เค โอ เนี่ยมีครบเลย
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่านะคะ คุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
เค โอ เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะ มัน มันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อืม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหม
อา
ก็เลยเอา
ค่ะ
เค โอ เนี่ย เออ
ตัดสินใจเลือก เค โอ มาทาน
ใช่ ชตัด ตัดสินใจ แต่ก่อนที่จะมาทาน เค โอ เนี่ยก็กินมา
ค่ะ
เลือกมาเยอะแล้ว แต่ว่ามันไม่มัน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
มันไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์ แต่ว่าหลังจากที่เจอ เค โอ เป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
เออ พอ พอทานได้ แล้ว <coughs> ก็เม็ดเดียวก่อนนอน ไม่รู้ไงว่าให้ให้ทาน
ค่ะ
สอง เม็ดเช้าเย็น
ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละ กว่าจะ
จ้ะ
กว่าจะดีขึ้นอะนะ ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลย
ค่ะ โอ
ลืม้เลย ลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร ลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจ แล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงาน ทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีก หยุดกิน
อืม
ติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่ มี มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สัก สิบ คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม สิบ เลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
เต็มสิบเลยค่ะ ค่ะแล้ว แล้วเช็กความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ อืม
ปกติ
ตอนนี้ก็คือ แล้วถ้าคุณป้าค่ะ อยากให้ถามความรู้สึกนิดนึง ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ เค โอ คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็ ก็กังวลน่ะ
อืม
กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงแล้วไม่อยากเป็นภาระ
อ่า เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะ ใช่ ใช่ ไม่อยากเป็นภาระด้วย แล้วก็ทรมานด้วย ถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมาน
ค่ะ
น่าสงสารไง
อืม
นอนพิการคาเตียง
ค่ะ
เป็นผู้ติดเตียง อะไรอย่างเงี้ย
อา
เราไม่อยากเป็น
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้น
ใช่ อืม
เราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะเค
ใช่ไม่อยากเป็นใช่
โอ ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะ คุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่ พัน กว่าบาทนะ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็
อืม
มลูกไม่มีเวลาดูแล ก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อา เรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ย
กี่ละ ต้องใช้เงินหมดเลย
เราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
โอ้โฮ ไม่ต้องพูดถึงเลยอะ
อื
ใช่
ม
มันไม่ มัน มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพัน
ค่ะ
กว่าบาทเนี่ย ใช่ พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรา เรากันไว้ ตั้ง ป้องกันตั้งแต่ทีแรกอะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อา ค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเอง เพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเอง ต้องดูแลตัวเอง อย่าเป็นภาระให้ลูกหลาน อย่าขี้เหนียว
อืม
อย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้ มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้ แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดี เงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โฮ นี่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันนะคะ จากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะ
ใช่ ใช่
ที่คนสำหรับคนที่ เอ่อ ท่านผู้ชมนะคะ ที่ฟังอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะ ให้เลือก เค โอ เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะ เดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอพอพอมีเงินสมองดี คิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อืม อย่างคุณป้า ณ ปัจจุบันเนี่ย เมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบ เรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ย เรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ การทำสวนทำได้
ก็ ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อ
เงินพันืกว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ม ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพง แต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อา อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย อย่าเสียดายเลย
อือฮึ
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงิน อย่าเก็บเงิน
ค่ะ
เพราะเงินเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่า แล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกันมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อ
แล้วเราไม่ไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
ืม อือฮึ
มันไม่ต้องทรมานไง อยู่อย่างสบาย
ค่ะ
สบายกายก็สบายใจ
ใช่
กายสบายใจก็สบาย
อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืม ถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืม
ค่ะค่ะ